กัดลูกปลาครับ ตีเลาะชายด้วยผม โอ้โหกัดลูกปลาตูมเลยครับ ตัวไม่เล็กนะครับตัวนั้นตัวใหญ่นะ โอ้โหดูตีเยอะ ตีลงน้ำไปครับโอ้โหกัดนะครับผม โดนโอ้โหใสสวย ตอนนี้กัดลูกปลาโชว์นะครับผม เต็มนะครับ อ้วนตับเลยนะครับผมกัดลูกปลาโชว์อยู่นะ ช่อนตัวนี้ไซส์สวยเลยครับผม ก็เป็นนี่ครับกบยางแก้คันนะครับผมสีดำนะครับตัวนี้ โอ้โหนี่ช้อนไซส์สวยกัดลูกปลาโชว์นะครับ ทีแรกผมตีหลังกอกล้วยนี่ครับมองไม่เห็นก็เลยเดินไปนะครับผมเดินอ้อมไป โดนแล้วผมไปช้อนไซส์สวย ก็เป็นกบยางแก้คันสีดำนะครับใส่ไปสปรินนะ โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยผมกับกบยางแก้คันนะครับ สุดยอดจริงครับผม